ก่อนอื่นเลยนะฮะผมมานั่งคิดดูแล้วนะฮะว่ามันมีแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าที่เล่น Fall Guys มาประมาณ อ่าน่าจะเกินสิบ สิบ part ได้นะไม่รู้ถึงยี่สิบไหมแต่ว่าสิบกว่าแน่นอนนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้มงกุฎสักอันเลยนอกจากที่ได้ฟรีมาจากการ level up นะครับ มันมีแค่ผมคนเดียวไหม <laughs> ในวันนี้เรามาเพิ่มความท้าทายนะฮะมันมีโหมดใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า Big Yeetus Tour นะครับ เป็นรูปค้อนฮะมีเวลาเล่นอีกแค่สี่วันห้าวันนะครับซึ่งอันนี้น่าจะหมายความว่าทุกด่านที่เราเล่นเนี่ยจะมีเจ้าค้อนพิเศษอันนี้เข้ามาใช่ไหมวันนี้เนี่ยเงื่อนไขก็คือผมจะต้องเข้าเส้นชัย ด้วยอาศัยการช่วยเหลือจากค้อนเป็นหลักนะครับ ถ้าเจอค้อนต้องวิ่งไปหาค้อนก่อน <laughs> ต้องเอานี้ออกด้วยใช่ไหม ยูนิคอร์นเนี่ยไม่ work แล้ว ต้องเปลี่ยนกางเกงผมซักมาแล้วนะผมต้องเปลี่ยนกางเกงนะครับ มันเป็นตัวโปรด ซักเรียบร้อย เอาบางหมดเลย มาพร้อมแล้ว คนสุดท้ายเข้ามาเร็วอย่าให้ปล่อยให้รอนาน หาห้องนานมากเลย ค้อนอยู่ไหนนู่นตรงทางเข้าฮะ อันเดิมนี่ มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อก่อน เดี๋ยวบอกว่าให้มาแค่อันเดียวนะ อุตส่าห์เข้ามาจะเล่นกับค้อนหน่อยแล้วทำไมเพื่อนต้องเบียดเนี่ย นี่ดีกว่า อันนี้ตามไปตามไป อย่าทวนเข็มอ่า อ่ะมาค้อนค้อนค้อน เฮ้ยมันต้องแบบตีไปถึงเส้นชัยเลยอันนี้ เน้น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 อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตีแค่นี้ไม่เอา ยังไม่ได้กระโดดเลยโอ้ เสียใจ <laughs> โอ้ จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวหาห้องนาน อ่ะถือว่าผ่านแล้วกันเมื่อกี้โดนค้อน อ๋ออยู่ตรงปลายอีกแล้วอ่ะ ทำไมไม่เอาไว้ต้นต้นเกมเฮ้ยมันจะได้ช่วยได้ มีอันเดียวอีก ขี้เหนียวเหลือเกิน อ่า พยายาม พยายามแบบอย่าไปอยู่ตรงกลุ่มเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวมันเอียงเอียงเอียงแล้วเนี่ยไงเอียงแล้ว เอ้ยอือหู ยังไม่ทันได้อบเพื่อนเบียดทำไม กระโดดก็กระโดดเองดีๆดิเฮ้ย เอ้ย อย่าเอียงลงมาอย่า นะโอ้โหเกือบเกือบเกือบไม่ต้องดึงปล่อย เออโอ้ เออแค่นี้ก็โอเค <laughs> มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ลงมาสิอันนี้ลงมา ไม่ถึงนั่นไงเพื่อนตกไปแล้วหนึ่ง <laughs> เอาให้ชัวร์ก่อนเพื่อนแล้วค่อยไปมีใครสนใจจะมาทางนี้ไหม มีใคร <laughs> ชอบชอบแกล้งเพื่อนชอบเฮ้ยไปที่อื่นอย่ามายุ่งเราจองกันตรงนี้เออก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเกือบไปแล้ว เออเออ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ไปดีกว่ายี่สิบเก้าคนเอง ยืมตังไปร้อยหนึ่งคืนหรือยังแกยืมแล้วไปห้าร้อยวันนั้นเนี่ยยังไม่ทวงเลยนะ ไม่คืนหรอกไม่คืนเหมือนกัน นี่ก็ไม่คืนไม่คืนเหมือนกันแหละเขาน่าจะโกรธกันจริงนะสองคนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะครบยี่สิบเก้าคนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ไปกันเออ เอาเรียกว่าด่านโปรดเลยก็ได้นะฮะ ไม่มีครั้งไหนที่จะไม่ผ่านด่านนี้นะครับ สบายมากขอบอกเลย เดี๋ยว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 โอ้โหจะชนทำไมเลย เออ ลูกบอลอีก อะแล้วเลี้ยวไปตรงอื่นก็ไม่ได้ลูกบอลโอเค โอเคโอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ไปก่อนอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ ด่านเดิมตลอด เกมมันน่าจะรู้นะว่าเราเพิ่งเจอเมื่อกี้ส่งด่านอื่นมาให้มั่งได้ไหม ไปโอ้ยเบียดอีกแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนชอบเบียด น่ะน่ะน่ะเกือบไม่ทัน ค้อน มาแล้วเรามาแล้วค้อน ขอแบบแรงๆเลยนะไปไกลๆเลย เอื้อก ติดพุง เออนั่นแหละโอ้โหสวยเพื่อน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 รอด้วยเพื่อนโอ้ยจะดึงสักหน่อย อ่ะไหนมีใครจะมาไหมด้านนี้ มีใครจะมาไหมด้านนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนยินดีต้อนรับไม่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 นายจะไปไม่ได้นายต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราตกเองเออ ทำอะไรทำอะไรยืนรอสมน้ำหน้าเราใช่ไหมยืนรอสมน้ำหน้าเราใช่ไหม <laughs> อยู่ที่ไม่พอไปละ เข้าใจดีไหมเอาไปแกล้งเพื่อนก่อนดีกว่า <laughs> ดึงจนหลังแอนเลยเมื่อกี้ อ้าวตกตก อีกสองคน เรียบร้อยข้างหน้าไปแล้ว อ๋อมีค้อนอยู่ด้วย เอาไว้หลบปกติมันมีอยู่แล้วนะฮะ แต่ปกติมันเป็นค้อนแบบหมุนแนวนอนใช่ไหม อันนี้แบบค้อนหมุนแบบตีไปฟากอื่น แล้วผมมีหางด้วย เอาไงดี อันไหนดีอันไหนดีอันนี้อันนี้อันนี้ เราต้องใช้ค้อนให้เป็นประโยชน์ อะไรอะไรอะไรแกก็มีหางของแก มันหมุนช้าค้อน มีค้อนที่หมุนเร็วกว่านี้ไหมไม่ต้องมาเลยไปที่อื่น หางของเราห้าม ห้ามมายุ่ง อย่าไปดึงพวกเดียวกันนะเพื่อน เออยืนด้วยยืนด้วย ถึงแม้ว่าเราจะคนละฝ่ายแต่อยากยืนกับนาย ขอยืนด้วยได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมามีคนมาไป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 ที่อื่นก่อน <laughs> เดี๋ยวโอ้ยมีคนขโมยหาง มีคนขโมยหางผม เอาหางมาดิเอาหางมาดิก่อน เดี๋ยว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  อ่าเรียบร้อย เออเออเฮ้ยเหนื่อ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 ย จะหมดเวลายังเนี่ย เออมันย้อนหลังอันนี้มันย้อนหลัง สิบเก้าวิสิบเก้าวิแอบตรงไหนได้บ้าง เอ้ยเอ้ยมีคนมา ไปก่อนเฮ้ย <laughs> สวัสดีเพื่อนอ้อ เอา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปก่อน อย่าดึกอย่าอย่าดึกอย่าอย่าดึกอย่าดึก โอ้โหเกือบ เกือบไปแล้ว คือปกติมันก็ยากอยู่แล้วนะอันนี้ หมุนให้ตรงจังหวะ ไม่มีค้อนฮะแต่ว่าเหมือนจะมีผลไม้หรือเปล่าเนี่ย อ่าอ่าโอ้มีผลไม้จริงด้วย <laughs> มีผลไม้จริงด้วยโอ้ พี่ จะยากไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอข้ามก่อนขอข้ามก่อนอันนี้ เออ ปัญหาคือเพื่อนไอ้จะดึงทำไมล่ะ พื้นอันไหนพื้นอันไหนร่วง พื้นอันไหนร่วงดูให้ดีก่อนโอ้ยสตรอเบอรี่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวดีเลยเพื่อน จะเบียดกันทำไมเนี่ย เอ้า โอ้โหตกกันไปเร็วมาก แล้วก็ค้างอีกต้องปิดเปิดเกมใหม่อีก เอ้า ไหนค้อนน่ะ เคยเห็นครั้งหนึ่งมันอยู่ที่ด้านข้างอ่ะ ไม่เห็นมีค้อนเลย จำได้มีครั้งหนึ่งที่มันอยู่ด้านข้างนะฮะรอบนี้ไม่มี ค้อนอยู่ไหนค้อน อยากเจอค้อน ทำไมไม่มีค้อนเนี่ย หมดค้อนที่ไม่มีค้อนโอ๊ยเอ้ยเออ เนี่ยปกติมันอยู่ด้านข้างด้านขวาตรงนี้ จำได้ คราวนี้ไม่มีฮะ โอ้เซ็งเลย เอาเพื่อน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  เอาเพื่อนกลับมาเอาคืน เพื่อนกลับมาแก้แค้น ไม่มีค้อนยิงด้วยอะ อะไรเนี่ย อึกเกือบไป จะแกล้งเพื่อนใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่า มันคงมีไม่ได้นะครับมันหมุนอยู่ตลอด แต่มีผลไม้มาแทน อะไรเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ส่งผมมามาผิดโหมดหรือเปล่า ผมก็เลือกถูกแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยที่ยืนไม่มีที่ยืนไม่มีเดี๋ยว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  มันเหนื่อยนะเนี่ยกับการที่ต้องปิดเปิดเกมใหม่ อ๋อมันกลายมาเป็นอันเดิมถึงว่าล่ะ ไม่เอาอันนี้ อ๋ออันนี้รู้ มันอยู่ตรงทางเข้าเส้นชัยนะฮะจะมีค้อนหมุนอยู่อันหนึ่ง ตกลงไปปุ๊บจะเจอเลย นี่ไง อันนี้แน่นอน เออ โอ้ย เปิดหมดเลยนี่ <laughs> ปิดอยู่แค่สองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเข้าไปเบียดกันเพื่อน เดี๋ยวไม่ได้ไป เพื่อน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไป อันนี้อันนี้อันนี้นี่ผมว่าไม่ผ่านแน่เลยรอบนี้ ต้องเร่งมือแล้ว ต้องเร่งเครื่องแล้ว ต้องเร่งเครื่องแล้วครับ จังหวะนี้ต้องเร่งตัวไปข้างหน้า ต้องไป โอ้โห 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 คอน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 ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เออ โอ้ยเกือบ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  ทำไมคนอื่นเขาตีแบบพุ่งแบบ ตีแรงมากของผมนี่แบบ โดนแล้วไม่แทบไม่มีแรงอะไรเลย ใครรออยู่ข้างบนเนี่ย มันมีเงาใครรออยู่ก็ไม่รู้เมื่อกี้ เออ นั่นไง นั่นไง <laughs> ก็ว่าเงาใคร ลอย ยังจะมีแฮกอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยค้อนมาค้อนมา จังหวะนี้ค้อนต้องแบบ ไปไกลแล้วเออขอบคุณไม่ถึงนิดเดียวเองโอ้โห เออโอ้โหเกือบ เออเกือบตกจนได้ เออ ให้มันถึงหน่อยทีเฮ้ยนิดเดียวเอง ใจร้ายเหลือเกิน เออไม่โดนโอ้โห